สวัสดีค่ะ เจอกับนุ้ยตอนเลิกงานอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ฝนตกค่ะ เบิ่งบรรยากาศฝนตก ตกแรงอยู่เลยค่ะ นะคะ ตกหนักตกแรงคือกันนะคะ เบิ่งค่ะ ฝนตกหนัก โอ้ สาดพร้อม นี่เห็นบ่ค่ะ ตกหนักแล้วก็สาดพร้อมค่ะ ตกแรง ขาวจันทานค่ะ เห็นบ่ อืม เมื่อก็ลำบากล่ะค่ะแนวนี้ ดีมื้อนี้ที่ว่านุ้ยยังเอาร่มมานำอยู่ค่ะ ตอนแรกว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างถ่ายเบิ่งทางเมือประตูน้ำนำกันค่ะ บัดนี้ย่างเมือบ่ได้แล้วค่ะ ฝนตก ต้องได้นั่งรถกลับคือเก่าค่ะ อ๋อ เบิ่งติล่ะค่ะ อืม เบิ่งค่ะ ฝนตก ลำบากทางเมือ เนาะ มองยามแล้วจั่งสิฮอดห้องบัดนี้ ติดฝน นี่ติล่ะค่ะ พายุเข้า เบิ่งข่าว บอกว่าพายุเข้าค่ะ ก็แม่นความเพิ่นฝนก็ตก เมือก็ลำบากค่ะแนวนี้ เห็นบ่ค่ะ เป็นสายมา แนมบ่เห็นหยังค่ะ ฝนตกแรง หารถเมือก็ลำบากแล้วค่ะบาดนี้ เบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ เงียบลูกค้าก็บ่มีค่ะ น่ะ โอ๊ย ลำบากอะค่ะไปค่ะเดี๋ยวหนูสิพาย่างลงบันได ไปป้ายรถเมล์ค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้พระกีรติค่ะ ถ้าผู้ใด อยากมีแฟน เจอเนื้อคู่ก็มาขอพรจากเพิ่นค่ะ อยู่ เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ พระกีรติ ค่ะ ฝนก็ตกแรงตกหนักพร้อมบาดนี้ นี่ค่ะ อืม แล้วค่ะเดี๋ยวสิพาลงไปข้างล่าง พาพี่น้องแข่งฝน พาพี่น้องแข่งฝนเมือนำกันค่ะ ขออภัยด้วยค่ะกล้องมันกุกกิ๊กกุกกิ๊กแน่ ค่ะเดี๋ยวสิหันหน้ากล้อง ย่างลงบันไดก็ ยากค่ะ ย้านมื่น ถ้ามื่นนี่ก็โอ๊ยอันตรายเลยล่ะค่ะ ย่างก็ต้องระวังค่ะ ฝนตก สิให้ฮอดฮอดก่อนก็บ่ค่ะ โอ๊ยเนาะค่ะพู้นน่ะแฮ่งมาแรงค่ะ แป๊กแป๊กมาแรง อืมค่ะ แล้วหนูก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วค่ะ